ำหน้าที่บนโลกอันกลมๆที่พระได้สร้างไว้ให้เราเนี่ยแหละครับ
ครับผม
ก็พระได้ทรงเลือกพวกเราไว้หมดแล้วนะครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ คุณนันทิดาถิ่นวันบอก เอฟ ซี คุณพ่อหนิงจากกาฬสินธุ์โอ้ย
โอ้โห
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่หมูนะครับพี่วัชรีกิจสวัสดิ์นะครับ
ดังมาก
สวัสดีค่ะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม
ครับผมดัง
พี่ คุณสุภศรีนะครับบอกสวัสดีคุณพ่อวันนี้เสียงชัดแจ๋วครับ
อ่า
ขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับ
โลกของผู้หนิงนะครับดังมาก confirm ครับ
ครับ เอ่อ ทำไมครับพ่อป๊อด <laughs> คุณพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงนะ
สัมผัสมากับตัวแล้วครับ ไปงานศพที่โคราช
คุณพ่อเบิร์ตนะครับ อยู่คอมเมนต์บอก อ๋อโลกเน่าๆของคุณพ่อหนิงนั่นเหรอ
<laughs> ครับผม
ครับ
ไปงานศพที่โคราชคุณพ่อจากอุดร
ครับ เออว่ายังไงครับ
บอกว่าโอ้สวัสดีครับ
ครับ
โลกคุณพ่อหนิงครับผมไม่ใช่พ่อหนิงนะครับผมแค่เป็นเศษส่วนในหนึ่งในนั้นเท่านั้นเองครับเขาบอกว่าเนี่ยติดตามอยู่นะครับผมโอ้ก็รู้ว่า
เออ ครับ โอ้ครับ
ปลื้มปิติมากนะครับไปไหนไม่ได้เลยรู้จักหมดเลย
ครับ ครับ
ขึ้นไปดอย
อืม
ก็บอกว่าผมติดตามอยู่นะครับ
ครับ
บนดอยยังมีขึ้นอีกเหรอยังดูอีกเหรอเนี่ยยังมีสัญญาณอยู่เหรอเนี่ย
สุดยอด
นะครับแต่แฟนคลับก็มีนะครับต้องขอบคุณทุกท่านด้วย
ครับ ครับผมก็ต้องขอบคุณ ครับขอบคุณ
ที่ให้การติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับ
ครับผม ครับผม